สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมา เอาปีกสีดำทองกันครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ เป็นแบบสีดำทองที่ผมสวมอยู่ข้างหลังนี่เลยครับ ตรงนี้ เนี่ยตรงข้างหลังเนี่ย ใครอยากได้เดี๋ยวผมสอนไปเอา ให้มาที่ Break Dance ตรงนี้ให้กด Break Dance Break Dance ให้กดผ่อนคลายก็คือกดสีเขียวผมว่าจะเป็นอันดีที่สุด ถ้าทุกคนอันนี้ยังเหลือ0อันเนี่ย ให้ทุกคนทำให้ถึง5อัน มันก็จะได้คะแนนนะให้ถึง5คะแนนไม่ต้องก็ได้ คนให้ทุกคนทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีเบ็ดขึ้นแต่ของผมนี่ได้แล้วนะ ผมก็เลยไม่ต้องเอา มันแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ผมเดาดูน่าจะ ประมาณอีกสักพักก็น่าจะได้ คนประมาณนี้เดี๋ยวได้แล้ว ถ้าทุกคนอ่ะถ้ามันมีเบ็ดอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามันมีเบ็ดขึ้นตรงนี้ให้ทุกคนรีบกดออกเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นเหมือนให้ทุกคนออก ให้ทุกคนออกนะครับถ้ามันได้แล้วก็ไปเช็คของฟรีนะครับ มันจะอยู่โซนด้านหลังนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ไอเทมปรับแต่งอยู่โซนด้านหลังนะครับ แล้วลองไปเช็ค แต่ทุกคนได้ปีกยังไม่พอยังได้หมวกสิงโตอีกนะครับ หมวกสิงโตน่าจะอยู่ด้านหน้าใช่ด้านหน้า ส่วน ปีกนกอินทรีเนี่ยจะอยู่ด้านหลังครับทุกคนก็เป็นอันแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย